เอ่อนี่ก็เป็นโครงการโครงการหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับการซื้อขายลอตเตอรี่ในแอปพลิเคชัน ซึ่งผมคิดว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ทั้งถูกกฎหมายแล้วก็ทั้งราคาโดยตรงเลย แปดสิบ บาท
สิบบาทค่ะ
ใช่ครับ เป็นโครงการที่น่าสนใจแล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาซื้อมาช็อปมาดูกันสำหรับใครที่เป็นคอหวยคอลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นของคุณได้ลุ้นเป็นเศรษฐีแล้วก็ยังได้ทำบุญด้วยนะครับ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย จะสร้างสรรค์ใน ทั้งโรงพยาบาลนำไปสร้างโรงใช่ทั้ง
ทั้งโรงพยาบาลหลายอย่างเลยค่ะ
สนามกีฬาเพื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ เยาวชนรุ่นใหม่แล้วก็ประเทศเราด้วยยังสร้างประเทศให้แบบ พัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ
แก้ไขปัญหาการที่แบบว่าลอตเตอรี่อันนั้นเป็นของเราอันนี้เป็นของเราอย่างนี้ได้ด้วยเลยค่ะ
อา ใช่ครับเป็นโครงการที่ดีแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้มาสนับสนุนแล้วก็ช็อปมาซื้อกันนะครับเชิญชวนเลยครับผม
การ GLO Official Seller นะครับที่สำนักงานได้ประชาสัมพันธ์มาโดยตลอดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวนะฮะเปิดตัวผู้แทนจำหน่ายที่ผ่านการคัดเลือกแล้วและสมัครใจ เข้าสู่โครงการนี้แล้วนะฮะ ทางสำนักงานเองก็ได้แจ้งเจตนารมณ์ของโครงการนี้นะครับว่าเราต้องการที่จะได้ตัวแทนจำหน่ายที่จะก้าวเดินไปด้วยกัน ในการที่มีจุดจำหน่ายสลาก แปดสิบ บาท ให้กับพี่น้องประชาชนได้ซื้อนะครับ โดยการจำหน่ายนี้เราก็เอาเทคโนโลยีมาใช้นะฮะโดยการซื้อขายผ่านแอปนะฮะกระเป๋าตังค์นะฮะคนขายก็เป็นแอปถุงเงินนะครับเพื่อให้การซื้อขายเป็นไปตามราคานะครับแล้วเราก็ขอความร่วมมือซึ่งกันและกันนะฮะสำนักงานมีจุดไหนที่เราจะให้ความช่วยเหลือกับตัวแทนจำหน่ายเราก็บอกไปแล้วเราต้องการความช่วยเหลือจากเขาก็คือการจำหน่ายตามราคานะครับและเราก็จะเดินไปด้วยกันและถ้าโครงการนี้ เป็นโครงการนำร่องนะครับถ้าประสบความสำเร็จเราก็ขยายต่อไปเพราะมีหลายตัวแทนสนใจเหมือนกันแต่เราอยากจะเริ่มให้ เป็นไปได้ด้วยความแข็งแรงก่อนนะฮะเราถึงจะขยายต่อไปนะครับวันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้มาพูดคุยกับตัวแทนนะครับแล้วก็เท่าที่ผมฟังเสียงตอบรับดูก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับเราดีนะครับต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของการปฏิบัตินะฮะเราเราจะเริ่มจำหน่ายในงวดแรกนะครับคืองวดหนึ่งกรกฎาคมนะครับในงวดหนึ่งกรกฎาคมนะครับ ก็จากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนว่าการซื้อขายสลาก แปดสิบ บาทเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีจุดประชาสัมพันธ์บอกให้เลยว่าแต่ละจุดอยู่ตรงไหนนะครับก็ให้พี่น้องประชาชนช่วยไปอุดหนุนนะครับโดยซื้อขายผ่านแอปนะครับในราคา แปดสิบ บาทนะครับ
สำหรับวัตถุประสงค์นะคะอยากให้พูดถึงว่าจะได้สลากตามราคา แปดสิบ บาทค่ะแล้วก็ความคาดหวังที่จะมีทั้งผู้เข้าร่วมทั้งผู้ซื้อผู้ขายค่ะ
ความคาดหวังของเรานะฮะเราก็คาดหวังคือจริงๆต้องเป็นว่าเราไม่คาดหวังเราตั้งใจเลยนะครับว่าจากการที่เราดูผู้แทนวันนี้แล้วก็ทุกคนก็มีความตั้งใจที่จะทำนะครับให้สลากราคา แปดสิบ บาทได้นะครับแล้วก็ประชาชนก็มีจุดที่จะซื้อสลากในราคา แปดสิบ บาท และถ้าหากว่าโครงการนี้เดินไปได้มันก็จะขยายต่อไปตามอำเภอตามจังหวัดต่างๆนะครับโดยเราก็มีหลักเกณฑ์โดยหลักเกณฑ์เดียวกันนะครับเพราะต่อไปในการจำหน่ายสลากโดยผู้แทนจำหน่ายคงต้องมีมาตรการที่ เป็นในทางแนวทางนี้นะฮะคือแสดงให้เห็นว่าถ้าแนวทางนี้ทำได้ก็แสดงว่ามันจะเป็นต้นแบบของการที่จะนำไปสู่แนวทาง ทั้งหมดนะฮะนะครับ
แสดงว่าท่านคาดว่าปัญหาการฉลากราคาแพงนี่ก็จะหมดไปด้วยหรือเปล่าคะ
ก็จะเบาบางลงครับผมคงไปตอบไม่ได้หรอกครับว่าจะหมดแต่มันอย่างน้อยเบาบางลงอย่างน้อยมีหนทางนะครับเพราะว่าการขายเนี่ยต้องยอมรับว่าในการควบคุมค่อนข้างจะลำบากเราถึงต้องนำเทคโนโลยีมาใช้นะครับเพราะแอปที่เราทำเนี่ยมันจะบอกซื้อกี่ใบก็จะขายตามราคานั้นจะตัดเงินตามราคานั้นเลย นะครับ
อยากให้เชิญชวนนะคะฝากเชิญชวนทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้
ครับก็เนี่ยฮะก็อยากประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในงวดในตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีในเว็บไซต์ของสำนักงานเราจะบอกเลยนะฮะว่าจุดจำหน่ายตรงเนี้ยอยู่ที่ไหนบ้างก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้ให้ความไปสนับสนุนเขานะครับเพราะเขาขายตามราคาจริงๆนะครับ แล้วถ้าหากว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จนะฮะตัวแทนจำหน่ายต่างๆที่มีความสนใจก็สามารถเข้ามาร่วมได้แต่ก็ต้องอยู่ในกติกาที่ทางสำนักงานกำหนดไว้ด้วยนะครับ เราก็จะได้เดินไปด้วยกันได้นะครับช่วยกันแก้ปัญหาอย่างแท้จริงนะครับ